การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ล้อมรอบด้วยป่าเขียวชอุ่ม มีเด็กหนุ่มชื่อดิน ดินเป็นคนที่มีความกตัญญูและมีความรักในครอบครัวมาก ทุกวันเขาจะช่วยพ่อแม่ทำงานในไร่ และดูแลคนในครอบครัวอย่างขยันขันแข็ง ดินมีเพื่อนสนิทชื่อฟ้า ฟ้าเป็นคนที่ฉลาด และมักจะแนะนำดินในเรื่องต่างๆ วันหนึ่ง ขณะที่ดินกำลังทำงานในไร่ ฟ้าเดินเข้ามาหาดิน และบอกว่า ดิน ฉันได้ยินว่ามีเสือโคร่งตัวใหญ่ ปรากฏในป่าแถวนี้ เราควรระวังตัวให้มากนะ ดินตอบกลับด้วยความตั้งใจ ขอบใจฟ้ามาก ฉันจะระวังตัว และถ้าเจอสัตว์ป่าหรือสัตว์ที่บาดเจ็บ เราก็ควรช่วยเหลือมันด้วยนะ วันหนึ่ง ขณะที่ดินกำลังทำงานในไร่ เขาได้ยินเสียงร้องของสัตว์ตัวหนึ่ง เมื่อเขาเดินไปหาที่มาของเสียง พบว่าเป็นลูกเสือที่ติดอยู่ในกับดัก ดินรู้สึกสงสารและตัดสินใจช่วยเหลือลูกเสือให้รอดพ้นจากกับดัก โดยที่ไม่คิดถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น ดินพูดกับลูกเสือว่า อย่ากลัวเลย ฉันจะช่วยเจ้าออกมา เจ้าอดทนอีกนิดนึงนะ เขาใช้ความพยายามจนสามารถปล่อยลูกเสือได้ เมื่อเสือได้รับอิสรภาพ มันจึงมาเลียที่ขาของเขา แล้วมันจึงวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า หลายเดือนผ่านไป ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเรื่องเสือโคร่งตัวใหญ่ที่ปรากฏตัวในป่า ทุกคนต่างระมัดระวัง และเตรียมพร้อมเพื่อป้องกันตัวเอง วันหนึ่งขณะที่ดินและฟ้ากำลังเก็บฟืนในป่า ดินได้ยินเสียงคำรามที่ใกล้เข้ามา ฟ้าพูดด้วยความกังวล ดิน เราควรรีบกลับบ้าน เสือโคร่งอาจจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ดินพยักหน้าและตอบ ใช่ เรารีบกลับกันเถอะ แต่ขณะที่พวกเขากำลังเดินกลับบ้าน เสือโคร่งตัวใหญ่ปรากฏตัวออกมาจากพุ่มไม้ ดินและฟ้าพยายามหาทางหนี แต่เสือโคร่งนั้นดูน่ากลัวและดุร้าย ในขณะที่ดินกำลังจะหมดหวัง ลูกเสือที่เขาเคยช่วยไว้ก็ปรากฏตัวขึ้น มันยืนขวางหน้าเสือโคร่งและส่งเสียงคำราม เสือโคร่งเห็นดังนั้น ก็เลยถอยกลับเข้าไปในป่า ลูกเสือหันกลับมามองดิน และส่งเสียงเหมือนขอบคุณ ก่อนที่จะหายเข้าไปในป่าอีกครั้ง ฟ้าถามด้วยความตื่นเต้น ดิน นั่นคือลูกเสือที่เจ้าเคยช่วยไว้ใช่ไหม ดินพยักหน้า ใช่แล้วฟ้า ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะกลับมาช่วยเราในวันนี้ เมื่อดินกลับมาถึงบ้าน เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ของดินก็ปลื้มใจและภูมิใจในตัวเขา พ่อของดินกล่าวว่า เจ้าทำให้เรารู้ว่าความกตัญญูและการทำความดี จะนำพาให้เรารอดพ้นจากอันตราย และเป็นสิ่งที่เราควรปลูกฝังและรักษาไว้เสมอ ดินจึงตั้งใจที่จะรักษาความกตัญญูและความดีสืบต่อไป เขาเริ่มเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนมากขึ้น ช่วยเหลือชาวบ้านที่มีปัญหา และยังสอนเด็กๆในหมู่บ้าน เกี่ยวกับความสำคัญของความกตัญญู ทุกปีในวันเฉลิมฉลองของหมู่บ้าน ชาวบ้านจะรวมตัวกันที่ลานหมู่บ้าน เพื่อเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาเรียนรู้และเติบโต ดินจะเล่าเรื่องราวของเขาและลูกเสือที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ ทุกคนครับ ความกตัญญูและการทำความดีเป็นสิ่งที่มีค่า มันไม่เพียงแค่ทำให้เรารู้สึกดี แต่ยังสามารถนำพาเราให้รอดพ้นจากอันตราย และสร้างความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่น นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความกตัญญูและการทำความดี เป็นสิ่งที่มีคุณค่า และสามารถนำพาเราให้รอดพ้นจากอันตรายได้ การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจ และทำความดี จะได้รับผลดีในอนาคต และเป็นสิ่งที่เราควรรักษาและปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่ในหมู่บ้านนี้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าบัว บัวเป็นคนที่มักจะทำสิ่งที่ไม่ดี ชอบโกหกและขโมยของจากเพื่อนบ้าน ทำให้ชาวบ้านไม่ค่อยพอใจ และไม่ไว้วางใจในตัวเขา วันหนึ่ง พระเถระรูปหนึ่ง ชื่อว่าหลวงพ่อปัญญา ได้เดินทางผ่านมา และพักอาศัยที่วัดในหมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านจึงไปขอคำแนะนำจากหลวงพ่อปัญญา เกี่ยวกับพฤติกรรมของบัว หลวงพ่อปัญญาได้ฟังเรื่องราว และกล่าวว่า ผลของกรรมจะสอนให้บัว รู้จักความจริงของการกระทำของตนเอง ในวันถัดมา บัวได้เข้าไปขโมยผลไม้จากสวนของชาวบ้านคนหนึ่ง เมื่อเขากลับมาถึงบ้านและกำลังจะกินผลไม้เหล่านั้น เขารู้สึกไม่สบายใจ และมีความทุกข์ในใจ แม้ว่าไม่มีใครจับได้ แต่ความรู้สึกผิดในใจ กลับทำให้เขารู้สึกไม่เป็นสุข บัวได้เดินทางไปยังวัด และพบกับหลวงพ่อปัญญา เขาเล่าเรื่องราวและความรู้สึกในใจ ให้หลวงพ่อฟังว่า หลวงพ่อครับ ผมรู้สึกผิดและทุกข์ใจมาก ผมได้ขโมยผลไม้จากสวนของชาวบ้านมา แม้ไม่มีใครรู้ แต่ใจผมกลับไม่เป็นสุข บัวกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้า หลวงพ่อปัญญาฟังอย่างเงียบๆ และกล่าวว่า ผลของกรรมคือสิ่งที่เราทำลงไป มันจะกลับมาหาเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การกระทำที่ไม่ดีจะทำให้เรามีความทุกข์ในใจ และความรู้สึกผิด ก็คือผลของกรรมที่เจ้ากำลังเผชิญอยู่ บัวได้ฟังคำสอนของหลวงพ่อปัญญาและรู้สึกสำนึกผิด เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และทำความดีแทนการทำสิ่งไม่ดี หลวงพ่อครับ ผมต้องทำอย่างไรเพื่อแก้ไขความผิดนี้ บัวถามด้วยความตั้งใจ หลวงพ่อยิ้มและตอบว่า เจ้าควรเริ่มต้นจากการขอโทษ ผู้ที่เจ้าได้ทำร้าย และทำความดีเพื่อชดเชย ความผิดของเจ้า ช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ และตั้งใจทำสิ่งที่ดี บัวจึงกลับไปขอโทษชาวบ้าน ที่เขาได้ขโมยของ และทำงานช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เพื่อชดเชยความผิดของตนเอง เมื่อเวลาผ่านไป บัวได้ทำความดีอย่างต่อเนื่อง เขาช่วยงานในหมู่บ้าน และดูแลผู้สูงอายุ ความเปลี่ยนแปลงในตัวบัว ทำให้ชาวบ้านเริ่มยอมรับและไว้วางใจในตัวเขาอีกครั้ง บัวรู้สึกได้ถึงความสุขและความสงบในใจ วันหนึ่ง บัวได้กลับไปพบกับหลวงพ่อปัญญาอีกครั้ง หลวงพ่อครับ ขอบคุณสำหรับคำสอนที่มีค่า ผมรู้สึกได้ว่าความดีที่ผมได้ทำได้นำพาความสุขมาสู่ชีวิตผม บัวกล่าวด้วยความขอบคุณ หลวงพ่อปัญญายิ้มและกล่าวว่า เจ้าทำให้เห็นว่า ผลของกรรมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยการทำความดี ความดีที่เจ้าทำ จะนำพาชีวิตเจ้าไปสู่ความสุขและความเจริญ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผลของกรรมคือสิ่งที่เราทำลงไป การกระทำที่ไม่ดีจะทำให้เรามีความทุกข์และรู้สึกผิด แต่การทำความดีสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ดีขึ้น และนำพาเราไปสู่ความสุขและความเจริญในที่สุด นิทานธรรมะสอนใจ เรื่องหลวงพ่อปัญญา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กหนุ่มชื่อว่าแก้ว แก้วเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาด แต่มีความขี้เกียจ และไม่เคยตั้งใจทำงาน ทำให้คนในหมู่บ้านไม่ค่อยพอใจในตัวเขามากนัก วันหนึ่งแก้วได้พบกับพระเถระรูปหนึ่ง ที่เดินทางผ่านมา พระเถระเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่มีปัญญา และธรรมะที่ลึกซึ้ง แก้วจึงเข้าไปหาพระเถระและขอคำแนะนำ หลวงพ่อครับ ผมอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น และได้รับความเคารพจากคนในหมู่บ้าน ผมควรทำอย่างไรครับ แก้วถาม พระเถระยิ้มและตอบว่า เจ้าควรเริ่มต้นจากการรู้จักตนเอง และตั้งใจทำสิ่งที่มีคุณค่า เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน เช่น ช่วยงานบ้าน ช่วยงานชาวบ้าน และตั้งใจเรียนรู้ธรรมะ แก้วได้ฟังคำแนะนำของพระเถระ และเริ่มต้นทำตามคำแนะนำ เขาเริ่มต้นจากการช่วยงานบ้าน ช่วยงานชาวบ้าน และตั้งใจเรียนรู้ธรรมะทุกๆวัน แก้วจะทำงานด้วยความตั้งใจ และมีความสุขในการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อต้องการเรียนรู้ธรรมะ แก้วมักจะเดินทางไปยังวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขา เขาใช้เวลาช่วงเช้าในการทำงาน ช่วยเหลือชาวบ้าน และใช้เวลาช่วงบ่ายไปศึกษาธรรมะกับพระเถระและพระรูปอื่นๆในวัด วันหนึ่ง แก้วได้พบกับพระเถระผู้มีชื่อเสียงอีกท่านหนึ่ง พระเถระรูปนี้ชื่อว่าหลวงพ่อปัญญา ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่มีปัญญาและความรู้ลึกซึ้งในพระธรรม หลวงพ่อปัญญาเห็นความตั้งใจของแก้ว และให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่า เจ้าควรฝึกปฏิบัติสมาธิและวิปัสสนา การปฏิบัติเหล่านี้จะช่วยให้เจ้ามีสติและสามารถเข้าใจตนเองได้ดียิ่งขึ้น แก้วทำตามคำแนะนำของหลวงพ่อปัญญา เขาเริ่มต้นฝึกสมาธิทุกเช้าและวิปัสสนาทุกเย็น การปฏิบัติเหล่านี้ทำให้แก้วมีความสงบและมีสมาธิในการทำงานและการเรียนรู้มากขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่แก้วกำลังเดินทางกลับจากวัด เขาได้พบกับเด็กน้อยคนหนึ่งชื่อว่าจัน จันเป็นเด็กที่ขาดความมั่นใจและไม่ค่อยมีเพื่อน แก้วจึงเข้ามาช่วยเหลือและให้กำลังใจจัน โดยสอนให้จันมีความมั่นใจในตนเอง และช่วยทำงานในหมู่บ้าน เมื่อเวลาผ่านไปชาวบ้านเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของแก้ว เขากลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและเป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้าน เมื่อมีปัญหาในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็มักจะมาปรึกษาแก้ว เพราะเชื่อในปัญญาและความตั้งใจของเขา นอกจากนี้ แก้วยังช่วยให้เด็กๆในหมู่บ้าน ได้เรียนรู้และเข้าใจธรรมะ โดยการสอนแบ่งปันความรู้ที่เขาได้รับจากพระเถระและหลวงพ่อปัญญา หมู่บ้านจึงมีความสุขสงบและมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้น วันหนึ่งแก้วได้พบกับพระเถระและหลวงพ่อปัญญาอีกครั้ง เขาขอบคุณทั้งสองท่านสำหรับคำแนะนำที่มีค่า พระเถระยิ้มแล้วกล่าวว่า การเปลี่ยนแปลงของเจ้านั้นเกิดจากใจที่ตั้งใจทำความดี ความพยายามและความตั้งใจที่แท้จริง จะนำเจ้าสู่ความสำเร็จ หลวงพ่อปัญญากล่าวเสริมว่า จงรักษาสติและปัญญาในการดำเนินชีวิต ความดีที่เจ้าได้ทำจะส่งผลดีให้กับตนเองและผู้อื่นเสมอ จากนั้นแก้วก็ตั้งใจทำความดีต่อไป และกลายเป็นคนมีคุณค่าต่อชุมชน หมู่บ้านของเขาก็เจริญรุ่งเรือง และแก้วก็มีความสุขในชีวิตอย่างแท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามและตั้งใจในการทำความดี จะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขอย่างแท้จริง แม้จะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แต่ถ้าเราทำด้วยใจที่แท้จริง ผลลัพธ์ที่ได้จะยิ่งใหญ่เสมอ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานธรรมะสอนใจสามเรื่อง ฟังแล้วสบายใจได้ข้อคิด ได้คติธรรม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ